พอเห็นอะไรเป็นตาแซ่บเราก็จะคิดถึงอีพ่ออีแม่ทางบ้านจ้า มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสจ้าไปเซอร์ไพรส์ท่านพ่อกับหม่อมแม่จักหน่อย
สั่งอาหาร
สิเซอร์ไพรส์ก็บ่ได้เซอร์ไพรส์ดอกเขาให้ถ่ายคลิปวิดีโอส่งเขาจ้า
จ้า
ก็เลยได้โทรบอกก่อน
เอาล่ะเปิดแล้ววะใช่แล้ววะ
ถ่ายอยู่
โอ้อิหยังนี่ ปาดน้ำแข็งบ่แม่นหน่อยๆปัน นะ เราหนังมาใช้น้ำแข็งปัด
มื้อน้ำแข็งกินใบดอกกุ้งจะกินได้บ่
ปาดน้ำแข็งมันดีด้วยนี่
ดีกะยาก็กินใบดอกแค่กินยายาจักยาหยังเนาะยากุ้งเขาใส่ยา
เอากระล่างเอาตัว ยาอย่าง
ท่านพ่อของดิฉันเห็นน้ำแข็งที่เขาแช่ของมาแล้วรู้สึกสะออนนิดนึงค่ะสิเอาไปใส่น้ำกินพะนะเฮาบอกว่ากินบ่ได้กินบ่ได้ยังหยิบใส่ปากปั๊บบัดนึงงึดไหลเด้อพ่อใหญ่
นะว่า
กินบ่ได้เด้อ
พล
โอ้
บอกครึ่งก้อนใหญ่แถบมึงเนี่ย โอ้ยเอาแม่นี่
นี่นะ เอาปูจ้ะนี่
เอา
และนี่เป็นเมนูที่ดิฉันสั่งไปให้ท่านพ่อและก็หม่อมแม่รับประทานค่ะ กล่องนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทจ้ากุ้ง
จ้า
สามสี่ตัวปูสี่ห้าตัวปลาหมึกถุงหนึ่งแล้วก็หมูหวาน จากที่สองตายายได้กินอาหารทะเลเลิศรสที่ดิฉันส่งไปแล้วก็มีคอมเมนต์ออกมาด้วยอย่างอร่อยมาก
จ้า ค่ะ
โดยเฉพาะน้ำจิ้มค่ะ แต่ว่ากุ้งหันมีหมองกินน้อยหน่อยเพิ่นว่ากี้ดีอยู่หมองหางหน่อยๆนึงบ่สมราคาแพงดอกแต่ก็แซ่บอยู่ส่วนนางจอยไม่ต้องห่วงจ้า
เพิ่นว่า
อร่อยทุกเมนูจ้า รอบหน้าสิสั่งให้ใหม่เด้อ อันยองฮาเซโย